สวัสดีค่ะ This is พี่กาย พี่กายนะคะสวัสดีพี่กาย สวัสดี
สวัสดีครับ
พี่กายนะคะ หน้าตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ใช้ครีมอะไรเลย ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของ เจอเนส หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าพี่กายเนี่ยนะคะ มีริ้วรอยเยอะมากหน้าผาก แต่ถ้าเทียบกับอายุของเธอ เธอตอนนี้นะคะ 50 ปีแล้วนะคะ เธอก็ถือว่าหน้าเธอก็ยังเด้งใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็มีลายใต้ตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ก็จะเห็นว่าหน้านี้ก็มี ผิวที่ก็มีสีแดง แล้วก็ไม่เรียบก็เป็นรอยรูขุมขนบ้าง เป็นรอย Can you a little bit blink with your eyes? Yes. เวลาที่ยิ้มก็จะมีตีน ถ้าตีนกาเยอะมากนะคะ ทีนี้ว่า เราก็ต้องใช้ครีม Luminous ของผลิตภัณฑ์ เจอเนส ไปก่อน สักพักหนึ่ง ซึ่งคนอื่นที่เขาใช้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 1 เดือนครึ่งจะเห็นผลทันที ทีนี้ดีดี้ก็จะเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์นี้กับพี่กาย แต่ก่อนอื่นเลยอยากจะโชว์ที่อยากจะโชว์คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็น Instantly Ageless นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ เจอเนส 1 กล่องเนี่ยจะมีหลาย หลาย หลายถูบเล็กๆนี่เลยนะคะ แล้วก็1ถูบนี้ก็สามารถใช้ได้หลายครั้งมากเนี่ยนะคะ ถูบนี้ของดีๆนี่ใช้ อันเก่านี่ใช้ประมาณสัก 5 ครั้งนะคะ กล่องนึงนี่ ก็คือใช้ได้นานเลย ทีนี้วันนี้เราก็จะมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ Ageless นี้ของกับริ้วรอยคือถุงใต้ตาของพี่กายนี่นะคะ แต่ทีนี้ว่าเราจะไม่ทำทั้งสองข้าง เราจะทำแค่ข้างเดียวเพื่อว่า เพื่อนๆทุกท่านจะได้เห็นถึงผลลัพธ์ของมัน มันจะ ระยะเวลาในการ ทำงานของ Ageless เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณสัก 1 นาทีถึง 1 นาทีครึ่ง แล้ว เราก็จะเห็นผลลัพธ์เลย ซึ่งผลลัพธ์นี้นะคะจะไม่ถาวร มันจะอยู่ได้ประมาณสัก 8 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เราลองมาดูกันดีกว่าว่า กับพี่กายหรือใต้ตารอยใต้ตาของพี่กายเนี่ยนะคะ มันจะใช้ได้เห็นผลได้จริงวันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมเลยหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวดีๆทิ้งกล้องไว้อย่างนั้นก่อน นะคะ วิธีการทำ Ageless ของเรานี่นะคะ เราก็จะใช้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ใช้เพียงแค่นิดเดียวแตะที่ปลายนิ้วนะคะ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่ามองขึ้น Can you look up please? And you don't make any facial movement for about a minute, okay? Look up, look up. โอเค แล้วเราก็แตะเข้าไปที่ใต้ตา ใช้วิธีการแตะ tap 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 ที่ใต้ตานะคะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ ไม่เป็นไร ก็พยายามทำ Look up please look up โอเค แตะแตะไปอย่าให้มันแห้งสักทีเดียวแล้วก็ค่อยๆแตะแตะไป ให้มันเกิดความเปียก ทั่วๆนะคะ tap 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 นะคะจำไว้ว่าอย่าไปลูดนะคะ เราไม่ทำให้มันแห้งสักทีเดียว เราให้มันให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันซึมเข้าไปใต้ผิวหนังเอง Look up please and try not to move your face ดูซิว่าใต้ตาของพี่กายเนี่ย ถุงใต้ตาของพี่กายเนี่ย จะลดลงหรือเปล่า ให้เพื่อนๆได้เห็นกับตากันไปเลยนะคะ Can you feel any tingle? Tingle?
Not yet.
No, maybe I didn't use enough.
No.
<laughs> Okay. Don't smile, please. Okay. แล้วก็เราจะมาลองแตะที่รอยตีนกาอันนี้หน่อยหนึ่งด้วยนะคะ ใช้มากใช้น้อยขึ้นอยู่กับ ลักษณะของถุงใต้ตา ของคนคนนั้นเลยนะคะ ใช้น้อยหน่อยถ้าเราถุงใต้ตาไม่ได้เยอะ แล้วก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ สามารถใช้ตรงขอบและหน้าได้ด้วย ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการจะแก้ไขตรงจุดไหน เดี๋ยวให้มันแห้งสัก1 นาทีนะคะ จะเห็นเลยนะคะ มันยุบลงไปทันทีเลยนะคะ ข้างนี้นะคะ ข้างนี้กับข้างนี้นะคะ ตอนนี้แตกต่างกันมากนะคะ ข้างนี้จะเห็นได้ว่าตึง ตึงเลย เห็นชัดๆเลย ข้างนี้ตึง รอยนี่ก็เกลี้ยงเนียนเลยนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ Ageless สีของเขาเนี่ยนะคะ เป็นสีเนื้อด้วยนะคะ ก็จะทำให้มันกลมกลืนกับผิวของเรา ไม่ทิ้งคราบสีขาวไว้ด้วยนะคะ It works really well, sweetheart. One side is all totally flat now. Look younger. เดี๋ยวดูหน้านี้ เด็กอะ เด็กลงเลยนะคะ10 ปีเลยป่ะ แล้วมาดูหน้านี้นะคะ แก่ไหมคะเดี๋ยวจะหาว่าเราใช้แสงช่วยนะคะเราไม่ได้ใช้แสงช่วย เห็นเลยนะคะ ครึ่งหน้าไม่มีรอย ครึ่งหน้ารอยเยอะมาก โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์ เจอเนส นะคะ Ageless ใครสนใจก็ติดต่อได้กล่องหนึ่งมี 50 หลอดเล็กๆ ใช้แตะเบาๆที่ใต้ตาแตะ แตะ แตะ แตะไม่ใช่ลูดนะคะ แล้วหัก หากเราใช้นานๆไปนะคะ ถุงใต้ตาจะลดอย่างถาวรด้วยนะคะ ลดขนาดลงนะคะ ไม่ได้หายไปเลย โอเค ลดมากเลย รีวิวนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Smile. Not smile.
Smile.
Can you stop smiling? Perfect.